ครับเดี๋ยวเรามา test รับรองผลกัน อีกตอนหนึ่งคือตอนที่สองนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศานะครับผมจากเครื่องวัดของเรา เดี๋ยว test กันนะครับผมดูนะครับ standby pressure ก่อนนะครับผมที่ประมาณสักยี่สิบบาร์รอให้นิ่ง รอให้อัตราการไหลของเขาเสถียรก่อนนะครับผม นิ่งก่อนแล้วเราจึงค่อยเพิ่มแรงดันเข้าไป แล้วก็ดู เรื่องของการรั่วไหลภายใน พวกเฟืองแว่นตาอะไรต่างๆนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมพร้อมกับเช็คเรื่องของความร้อนไปในตัวนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูกัน ปั๊มดีก็จะต้องไม่ตกนะครับผมแต่อันนี้เป็นปั๊มใหม่มันก็ต้องได้ประสิทธิภาพที่ ดีนะครับผม สี่สิบบาร์นะครับผม ก็อยู่ที่หกสิบลิตรจำเลขเลขหกสิบลิตรไว้นะครับผมเราจะเพิ่มแรงดันไปที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบบาร์นะครับผม ไปกันเลยนะครับผมแปดสิบนะครับผมดูนะครับ ผมแคปรูปไปหมดนะครับผม ร้อยหกสิบบาร์ เสียง เท่าที่ฟังปกตินะครับผม นะครับ ก็จะเท่ากับลูกหน้าเลยนะครับผม ประมาณห้าสิบสองลิตรนะผม จากของเดิมหกสิบลิตรนะครับผม ก็ตกไปประมาณแปดลิตรในอัตราส่วนของแรงดันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาร์นะผม เสียง และความร้อน สี่สิบหก ความร้อนสี่สิบหกองศานะผมมองไม่เห็น นี่ค่ะ pressure ไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาร์นะครับผม อ่าลงมาอีกแล้วนะครับผม ประมาณสี่สิบแปดลิตรต่อนาทีนะครับผม หายไปเยอะเหมือนกันนะครับผม หายไปเยอะถ้าเราสตอค้างนะครับผม ครับ โอเคครับผมตอนนี้ความร้อน ความร้อนของน้ำมันก็จะอยู่ที่สี่สิบเจ็ดองศา เห็น ระบบของเครื่องเรา ครับเดี๋ยวมา test ตอนสามกันต่อ test ปั๊ม CK CK BK หกสามตอนหน้านะครับ no load อยู่ที่เก้าสิบห้า อ่า load ไป pressure สี่สิบ ครับ pressure สี่สิบ Pressure แปดสิบ เก้าสิบนะครับ แปดสิบ Pressure แปดสิบ ไปไป pressure ร้อยยี่สิบ flow อยู่ที่เก้าสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบคาไว้ที่เก้าสิบ ร้อยหกสิบบาร์ สองร้อยบาร์ สองร้อยบาร์เหลือ แปดสิบกว่าแปดสิบห้าแปดสิบเก้า สองร้อยบาร์แปดสิบเก้า อ่าพอ ลดลง ลด pressure ลง โอ้เริ่มไต่มาที่เท่าเดิมเก้าสิบห้าลิตร ดีขึ้น เก้าสิบลิตร เอ่อ test load ครั้งที่สองนะครับ ตอนหน้าหกสิบสาม เริ่มโหลด สี่สิบ flow ยังนิ่งที่เดิมนะครับ แปดสิบ flow เหลือเก้าสิบ ร้อยยี่สิบ โหลดครั้งที่สองนะครับ ร้อยยี่สิบ flow เก้าสิบ ร้อยแปด ร้อยหกสิบ flow แปดสิบเก้าสองร้อยนะครับ max สุด สองร้อย flow อยู่แปดสิบเก้าสองร้อยสิบสิ ขึ้นนิดนึงโอเคคาไว้พอพอ สองร้อยสิบ อยู่ที่แปดสิบ แปดสิบเจ็ด อ้าวลดลง ลด pressure ลง สี่สิบ พอ หยุด